หลังจากทำบุญทำทานกวาดบ้านกวาดช่องกวาดเฮือนกวาดซาน ซักเสื้อซักผ้าตากผ้าเรียบร้อยแล้วก็ เรามาได้เวลาที่จะต้องบริหารกายภาพบำบัด ในส่วนของขาแล้วนะครับพี่น้องครับ วันนี้เอาสักหนึ่งร้อยพอ พรุ่งนี้เช้าวันเสาร์แต่ก็ต้องออกมาแต่เช้าเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าพี่อยู่มีนัด วางพิธีใหญ่วางศิลาฤกษ์เสาเข็มพิธีสงฆ์ สำนักงานกกตนครพนมภาคปิยะนะครับส่วนผมก็ มีนัดที่จะต้องไปวัด กับป้าแมวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าออกแต่เช้าจะเท่าเทนนะครับแต่เย็นนี้เราจะนอนกันที่บ้าน เวียงคำครับ อันนี้วอร์มก่อนนะครับจะเริ่มแล้วนะครับ เริ่มหนึ่ง สอง สาม น้ำในใจนะพี่น้อง สถานที่พร้อมนะครับป้าอิ๋ว ป้าแมวอนุญาตให้สามวันสองคืนได้เลย เอ่อว่าจะมีน้ำสลัด ทำน้ำแข็งผมโรยให้ได้น้ำแข็งน้ำแข็งบดน้ำแข็งก้อนซื้อเบียร์ไฮเนเก้นเบียร์สิงห์เบียร์ลิโอมาแช่ได้เลยนะครับในส่วนกับข้าวกับปลาก็เอาปลาเผาจัดเมนูเซตได้เลยวันแรกเลิกงานวันแรกก็เป็นปลาเผาส้มตำเนื้อย่างกินกลางสนามหญ้าได้เลยนะครับตุ้มโฮมกี่ข้าวจี่ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับด้วยความยินดีบ้านนี้ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่เป็นกัลยาณมิตรนะครับไม่จำเป็นต้อง ร่ำรวยล้นฟ้าขอให้มีความจริงใจต่อกันก็พอนะครับเพราะว่าเราคบกันด้วยใจครับ หลังจากที่แฮมรี่ของเราได้มานั่งทานกันแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมก็น่าจะมีโอกาสได้มา กันอีกเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อนาคตฝั่งตรงข้ามจะเป็นของพี่หมูนะครับน่าจะเป็นที่พัก โรงแรมมินินะฮะเป็นโรงแรมสองชั้นนะครับเห็นว่าพี่หมูพี่แหม่มยื่นใบลาออกแล้วปีหน้าว่าจะลงมานะครับก็ดีละให้มาอยู่ตุ้มโฮมกันสี่พี่น้องกันนะครับเพราะปัญหาชีวิตพ่อแม่เพิ่งเคยฝากไว้ให้ฮักแพงแบ่งปันกันนะครับ ปีนี้ก็พี่วัดเกษียณแล้วแต่เกษียณก็ยังมีงานทำการอยู่ ในสะในไลน์ของเพื่อนนั่นแหละครับนะครับส่วนผมก็ แม้ว่าไม่ได้มีทำร้านค้าก็ยังได้พึ่งพาอาศัยบารมีวัดวาอารามได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเราตั้งปณิธานไว้แล้วนะครับชีวิตที่เหลืออยู่นะครับตอนนี้ก็ห้าสิบแล้วอีกอีกประมาณ สามสิบเก้า ปี ครบ แปดสิบเก้า ปีนะครับ ก็จะ น่าจะพอแล้วแหละไม่อยากให้เป็นภาระนะครับ แต่มี ก็ต้องฝากภาระนิดหนึ่งก็คือแจ้ง มขอนแก่นแล้วกันนะครับกาชาดบำบัดให้มารับ ร่างของครูคนนี้ให้เป็นวิทยาทานแก่นักศึกษาแพทย์ตอนอายุ แปดสิบเก้า ปีแล้วกันนะครับ สาธุสาธุเด้อปู่เด้อเทวดาประจำตัวเด้อ เป็นน้องชาวโลกทิพย์ข้าจะให้ลูกหลานได้มีอายุยืนให้ร่างตัวเองได้สืบทอดเจตนารมณ์ทำบุญทำทานให้ให้ทุกท่านทั้งหลายขออนุโมทนาบุญให้ปกปักรักษาได้ให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้เหนือไปใต้กายให้ปลอดภัยให้มีโชคมีลาภมีสติมีปัญญามีเข้มแข็งให้หายเร็วๆเด้อเทวดาประจำตัวเอ้ยปู่เอ้ยเจ้ากรรมนายเวรเอ้ยเด้อสาธุบุญทั้งบทที่ทำวันนี้และทำพรุ่งนี้และก็ข้าพเจ้าจะทำยกให้ท่านทั้งหมดเลยเด้อสาขาเรือปกข้องให้ที่ฐานเอาเด้อ สาธุ ตอนนี้สามสิบแล้วนะครับพี่น้อง โอเคนะครับ